สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ที่รักทุกคนนะคะ นักเรียนคะเป็นไงคะจากการที่เรา ฟังเรื่องกระต่าย ไม่ตื่นตูมมาแล้วนะคะจากกระต่ายไม่ตื่นตูมเรามีตัวละครแค่3ตัวนะคะ มีแม่กระต่ายแล้วก็ลูกกระต่ายสีดำลูกกระต่ายสีขาวนะคะ เหตุการณ์นะคะก็คือลูกมะพร้าวตกลงใต้ต้นมะพร้าวนะคะ ลูกกระต่ายสองตัวก็คิดว่าฟ้าถล่มแต่แม่ได้อธิบาย จนให้ลูกเข้าใจแล้วว่าสาเหตุที่เป็นเสียงฟ้าถล่มนั้นเกิดจากอะไรนะคะคราวนี้นักเรียนครูก็มีกระต่าย มีนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนคะ เรื่องกระต่ายตื่นตูมเนี่ยจะมีสัตว์ มากมายนะคะเช่นเสือช้างแรดฟางนะคะกวางแล้วก็ พญาราชสีห์นะคะ นักเรียนฟังนะคะกระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาลอย่างมีความสุขนะคะ บังเอิญนะฝนตกลมแรง นะทำให้ลูกตาลเนี่ยหล่นลงมาจากต้นนะตกลงมาใกล้ๆกับเจ้ากระต่ายที่เจ้ากระต่ายนอนนะเจ้ากระต่าย ตกใจนะ ไม่ทันที่จะหันไปมองหรือว่าไม่ทันที่จะคิดว่าเป็นเสียงอะไร เจ้ากระต่ายก็วิ่งนะวิ่งหนีนะสัตว์ทั้งหลายเห็นเจ้ากระต่ายวิ่งหนีแล้วบอกว่าฟ้าถล่ม สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันวิ่งนะวิ่งหนี นะปรากฏว่า วิ่งหนีมาเรื่อยๆจนบางตัวก็ขาหักบางตัวก็ตกเหวตายบางตัวก็แข้งหักนะบางตัวก็ทับกันตาย นะเมื่อมาถึงพญาราชสีห์พญาราชสีห์เห็นว่าเอ๊ะทำไมสัตว์พวกนี้วิ่งก็เลยถาม ว่าทำไมพวกเจ้าวิ่งทำไมกันเจ้าสัตว์พวกนี้ก็บอกว่า เจ้ากระต่ายบอกว่าฟ้าถล่มตอนนี้ฟ้าถล่ม พญาราชสีห์นะก็ บอกว่าไหนลองพาข้าไปดูสถานที่ที่เกิดเหตุซิ ว่าฟ้าถล่มจริงหรือเปล่านะ ว่าแล้วพวกสัตว์ทั้งหลาย ก็ได้พากันพาพญาราชสีห์ไปดูจุดที่เกิดเหตุ ปรากฏว่า พญาราชสีห์เห็นลูกตาลตกลงมาใต้ต้นตาล นะ พญาราชสีห์ก็บอกกับพวกสัตว์ พวกนี้ว่า นี่ไม่ใช่ฟ้าถล่ม นี่คือ ลูกตาลตกลงมานะพวกเจ้านะไม่ทันได้คิดไม่ทันได้ฟังไม่ทันได้ อะไรเลยพวกเจ้าก็พากันวิ่งเห็นไหม เห็นไหมพวกสัตว์ทั้งหลายที่มากับเจ้าเนี่ยบางตัวก็ ขาแข้งหักบางตัวก็ตกเหวตายบางตัวก็ทับกันตายนะเป็นเพราะพวกเจ้าขาดสตินะไม่คิดให้ดีเสียก่อนนะคะ นักเรียนคะ คราวนี้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องกระต่ายตื่นตูมนะคะ กระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาลนะ บังเอิญนะฝนตกลมแรง นะเจ้าลูกตาลก็ตกลงมาลูกตาลตกลงมาใต้ต้น ใกล้ๆกับที่กระต่ายนอนนะเจ้ากระต่ายตกใจนะลุกขึ้น วิ่งหนีคิดว่าฟ้าถล่มสัตว์ทั้งหลายที่ได้ยินเจ้ากระต่ายตะโกนว่าฟ้าถล่ม ก็วิ่งพากันวิ่งตามบางตัวก็วิ่งทับกันจนแขนขาหักแข้งหัก บางตัวก็ตกเหวตายนะ จนมาถึงมาพบกับเจ้าพญาราชสีห์พญาราชสีห์ก็ แปลกใจว่าสัตว์พวกนี้วิ่งกันทำไม ก็ถามว่าพวกเจ้าวิ่งหนีอะไรกันมาวิ่งกันทำไม นะพวกสัตว์เหล่านั้นก็บอกว่า เจ้ากระต่ายบอกว่าฟ้าถล่ม พญาราชสีห์ก็ถามว่าถล่มที่ไหนไหนลองพาข้าไปดูจุดที่เกิดเหตุสิ ว่าแล้วเจ้าพวกสัตว์ทั้งหลายพวกนี้ก็พาพญาราชสีห์ไปที่เกิดเหตุก็คือใต้ต้นตาล ปรากฏว่า ลูกตาลหล่นลงมาใต้ต้นตาล พญาราชสีห์ก็เลยหันมาบอกกับสัตว์ทั้งหลายว่า นี่แหละเป็นเพราะพวกเจ้าขาดสติพวกเจ้าไม่คิดให้ดีเสียก่อนนะ เห็นไหม พวกเพื่อนเจ้าพากันแข้งขาหักพากันตกเหวตายพากันเหยียบกันตายนะ เป็นไงคะ นักเรียนนะคะ คราวนี้ครูก็จะมีลำดับเหตุการณ์ให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูลำดับเหตุการณ์ ต่อไปนะคะดูลำดับเหตุการณ์อันแรกเลยนะคะ กระต่ายนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาลอย่างมีความสุขนะคะอันนี้เป็นเหตุการณ์แรกนะคะ เหตุการณ์ที่สองพายุพัดแรงทำให้ลูกตาลหล่นลงมาจากต้นตาลใกล้ๆกับบริเวณที่เจ้ากระต่ายนอนนะคะเห็นไหมคะนักเรียน เหตุการณ์ที่สามกระต่ายตกใจ นะคิดว่าฟ้าถล่มจริง วิ่งหนีนะคะสัตว์อื่นๆก็พากันวิ่งตามบางตัวก็ขาหัก บางตัวก็ตกเหวตายนะ ต่อไปเหตุการณ์ต่อไปนะคะ เหล่าสัตว์ป่าก็มาพบกับราชสีห์เล่าเรื่องฟ้าถล่มให้ฟังนะสัตว์ทั้งหลายนะคะพาราชสีห์ไปดูที่เกิดเหตุก็พบว่า ลูกตาลหล่นลงใต้ต้นนะคะ พญาราชสีห์ก็เลยสอนกับ เจ้าสัตว์พวกนี้ว่า พวกเจ้านะพวกเจ้าขาดสติ นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะ พญาราชสีห์บอกว่าเป็นเพราะว่าพวกเจ้าขาดสติไตร่ตรองพิจารณาดูพิจารณาเหตุผล ก็เลยทำให้เจ้าได้รับอันตรายนะ และราชสีห์ก็สอนอีกว่าไม่ควรหลงเชื่อข่าวลือนะเวลาที่พวกเจ้าฟังอะไรแล้วพวกเจ้าต้องคิดพวกเจ้าต้องดูก่อนว่า เหตุการณ์นั้นมันเกิดจริงหรือไม่ นะ อย่างนิทานเรื่องนี้นะนักเรียนข้อสอนมีข้อคิดให้นักเรียนคิดนะคะก็คือเวลานักเรียนทำอะไรนักเรียนอย่าขาดสตินะคะนักเรียนต้องไตร่ตรองดูให้ดีก่อนแล้วก็พิจารณาเหตุผลนะ อาจทำให้ได้รับอันตรายนะคะถ้านักเรียนขาดสตินะและไม่คิดไตร่ตรองไม่พิจารณาเหตุผลดูอาจทำให้นักเรียนเกิดอันตรายได้ อันที่สองข้อคิดก็คือนักเรียนควรไม่หลงเชื่อ กับข่าวลือนะควรมีสติ และคิดให้รอบคอบก่อนที่จะเชื่อคนอื่นนะคะ นักเรียนคะ เรื่องนี้มีข้อคิดให้สองข้อนะคะเพื่อที่นักเรียนจะนำไปปฏิบัตินะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูนะคะ นิทานเป็นสิ่งที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินและข้อคิดที่เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะคะอย่างเช่นนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมนะคะ เรื่องกระต่ายตื่นตูมให้ข้อคิดเมื่อพบเหตุการณ์ใดต้องมีสติและคิดไตร่ตรองก่อนที่จะเชื่อและปฏิบัติตามมิฉะนั้นอาจได้รับอันตรายอย่างในเรื่องนี้นะคะ ครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนนะคะเปิดนักเรียนเปิดทักษะภาษานะคะ หน้าที่ 13 นะคะนักเรียนเปิดทักษะภาษาหน้าที่ 13 ในข้อที่ 3 นะคะ เรื่องกระต่ายตื่นตูมนะคะใครเป็นผู้เริ่มบอกว่าฟ้าถล่มนะคะ ใครเป็นผู้บอกคะในเรื่องนี้ คนที่บอกหรือสัตว์ที่บอกก็คือเจ้า กระต่ายนะคะ เจ้ากระต่ายเป็นผู้ที่บอกว่า ฟ้าถล่มนะคะเพราะว่าไม่ทันได้มองไม่ทันได้ดูว่าเป็นเสียงของลูกตาลตกลงมานะคะ ต่อไป เมื่อสัตว์อื่นๆเชื่อตามกันว่าฟ้าถล่มเลยฟ้าถล่มนะคะแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนักเรียนดูนะคะเมื่อสัตว์ อื่นๆเชื่อตามกันว่าฟ้าถล่มก็พากันวิ่งหนีนะคะ พากันวิ่งหนีเหตุก็เกิดเหตุการณ์ที่ขาแข้งหักนะคะ ทับกันตายบ้างแล้วก็ตกเหวตายบ้างนะคะต่อไปในข้อที่5เรื่องกระต่ายตื่นตูมกับเรื่องกระต่ายแหย่เสือ ทั้งสองเรื่องมีอะไรที่เหมือนกันนะคะและนักเรียนได้ข้อคิดอะไรนะคะนักเรียนฟังนะคะ สิ่งแรกนะที่เหมือนกันนะก็คือการโกหกหลอกลวงนะคะ ส่วนแง่คิดนะคะแง่คิดก็ให้นักเรียนเป็นคนที่คิดอะไรก็คิดรอบคอบอย่าเชื่อคนง่ายแล้วก็ พิจารณาไตร่ตรองดูก่อนนะคะที่จะเชื่อคนนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะภาษาไทยของครูนะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ